บันนี้ เรารู้กันได้เลยว่าทีมของ CENTRALCEE ครับกำลังพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้ CENTRALCEE เนี่ยมามีชื่อเสียงอยู่ในสหรัฐอเมริกาให้ได้ บวกกับทีมของ Ice Spice ที่ต้องการจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ Ice Spice เนี่ยกลับมามีชื่อเสียงได้ เพราะว่ารู้แล้วว่ายอดของ Ice Spice เนี่ยมันจะมียอดได้เมื่อ Ice Spice มีข่าว เพราะว่าคนไม่ได้ฟัง Ice Spice จากเพลง คนฟัง Ice Spice จากข่าว Ice Spice โชว์ตูดก็เลยมาฟังเพลงแค่นั้นเองถูกไหมล่ะสองคนนี้เขาก็เลยจะคิดทำแผนร่วมกัน ว่าทำยังไงดี ให้เพลงที่จะลงเนี่ยมันมี clout มากที่สุด ก็ทำข่าวว่าเป็นแฟนกันนี่ไงแล้วทุกคน แต่ถ้าคนยังไม่มั่นใจว่าทำไมนะ มันจะไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆ ผมจะเล่าให้ฟังไว้เพื่อน CENTRALCEE Ice Spice did it first ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในเครดิตครับผม คุณจะเห็นว่าในเครดิตของเพลง Did It First ของ Ice Spice feat กับ CENTRALCEE ครับโปรดิวเซอร์คือ Real Tusa แฟนหนุ่มของ Ice Spice นั่นเองเพื่อน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันจริงๆอ่ะทำไมโปรดิวเซอร์มันถึงเป็นแฟน Ice Spice ถึงเป็นโปรดิวเซอร์แล้วทำไมข่าวนี้ถึงมีออกมาในช่วงที่ Ice Spice กำลังจะปล่อยอัลบั้ม วาย ทู เค ของตัวเอง ท่ามกลางกระแสที่บอกว่าเธอเนี่ยกำลังจะยอดตก เอ๊ะ